การปลูกดอกไม้ใช้ monocrop จะเร่งดอกเร่งใบใช้ดอกไม้ต่างประเทศ มันก็มีเรื่องของ carbon footprint นะคะ วิธีการทำงานของเราคือเราจะแก้ปัญหาทุกอย่างที่อุตสาหกรรมดอกไม้ทำกับโลกใบนี้ Malibarn เนี่ยเราเป็นร้านดอกไม้ที่เป็น eco-florist 2 คือเป็นร้านดอกไม้ที่เรามี herbarium หรือว่าหอพรรณไม้ในร้านดอกไม้ด้วย แล้วก็ terrarium ที่ให้ความรู้ทางระบบนิเวศ แล้วอย่างที่3อนุรักษ์ ภูมิปัญญาร้อยมาลัย ความเป็น eco-florist คือเราจะใช้ดอกไม้ตามฤดูกาล ใช้ดอกไม้จากเชียงใหม่จากอ่างขาง แล้วก็ระยองจากนครปฐมเกือบ 90% ในร้าน ให้เห็นว่าดอกไม้ไทยเนี่ยก็สวยได้เหมือนต่างชาตินะคะ เราพยายามลดพลาสติก แล้วก็ไม่ใช้โฟมเลย แล้วก็อย่างที่ 3 คือเราลด packaging <laughs> เราไม่ได้ใช้แบบการห่อเยอะๆ ให้มันฟูๆ หรือว่าใช้โบให้มันเยอะขึ้น เราไม่ได้เพิ่มมูลค่าแบบนั้น นำดอกไม้ที่มันยังใช้ได้มาทำเป็นแห้งนะคะ แปลผลิตภัณฑ์มันมาเป็น herbarium botanical bottles นะคะ เราพยายามทำให้ทุกอย่างมันกลายมาเป็นขยะให้น้อยที่สุด ระบบร้านดอกไม้ทั่วไปเนี่ยเขาจะจัดช่อขายถูกไหมร้านเราเนี่ยเราแนะนำอีกแบบหนึ่งคือเรียกว่า flower bar เหมือนเราไปซื้อสลัดบาร์อย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะมาเลือกซื้อดอกไม้เป็น flower bar แล้วกลับไปจัดเองได้นะถ้าจัดไม่เป็นก็ไปได้คือร้านดอกไม้เรา flower bar เนี่ยพยายามจะจัดให้มันเป็นกลุ่มอยู่ละ กลุ่ม focal point อยู่ตรงนี้ กลุ่มใบอยู่ตรงนี้ กลุ่ม secondary อยู่ตรงนี้ ก็น้องๆก็สามารถแนะนำได้ว่าโอเค ถ้าจะจัดให้มันสวยมาอันนึงพี่ต้องซื้ออันนี้จากกลุ่มนี้1ดอก กลุ่มนี้1ดอก แล้วก็ใบเยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้คนเข้าถึงดอกไม้ในราคาที่สามารถที่จะซื้อได้ทุกวัน ราคาเริ่มต้นที่ 15 บาทต่อกิ่ง ได้กุหลาบสวยๆไปเลยดอกนึงสมมติมีเงิน 85 บาทเนี่ย สามารถจัดเป็นช่อเล็กๆ เอาดอกไม้กลับบ้านได้เลย นี่คือเพราะเราใช้ดอกไม้ไทย แล้วก็จำนวนเงินของเขาเนี่ยก็ไปช่วยส่งต่อไปที่เกษตรกรเป็นกำลังใจให้เกษตรกรของไทยด้วย นอกจากความเป็นร้านดอกไม้ที่เป็น flower bar แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีหอพรรณไม้จำลอง specimen ต่างๆของพืชมาให้ดูกันนะคะ ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ก็ทางด้านความสวยงาม แล้วก็ยังเห็นที่คนเตะตาที่สุดก็ terrarium ก็คือเป็นการจำลองระบบนิเวศในป่ามาให้ดูกันในร้าน ทำให้เขาเห็นว่าชีวิตของธรรมชาติที่อยู่ในเนี่ยระบบนิเวศเนี่ยมันพึ่งพากันยังไง มันถึงจะทำให้เราเกิดความรักกับธรรมชาติอะค่ะ ร้านเรามีลูกค้าหลายกลุ่ม แล้วก็แต่ละกลุ่มเขาสนใจต่างกัน กลุ่ม Flower Bar เนี่ยเด็กนักศึกษามาซื้อกันเยอะมาก ส่วนกลุ่มมาลัยเป็นกลุ่มแม่ๆ แล้วก็จะมีเวิร์กช็อปกับเด็กๆเล่าเรื่อง terrarium แล้วก็เล่าเรื่องพันไม้ค่ะ คือณปัจจุบันยังเป็น walk in แล้วก็มี Instagram มีโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะคะ แล้วก็ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะทำตลาดเชิงรุกก็คือเราอยากได้เพื่อนๆสมาชิกที่ให้เราไปเปลี่ยนดอกไม้ให้ทุกอาทิตย์นะคะ โดยที่เราใช้เนี่ยดอกไม้ตามฤดูกาลต่างๆ จากเกษตรกรของเราเองค่ะ การมาซื้อดอกไม้ในร้านของเราเนี่ย ไม่ใช่ได้แค่ดอกไม้กลับบ้านนะ มันจะได้ความรู้สึกที่ว่าเราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ชีวิตอีกหลาย ๆ ชีวิตเนี่ยดีขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้ สิ่งแวดล้อม มันยั่งยืนได้ด้วยค่ะ